สวัสดีค่ะ เจน Katniss PJ คลิปนี้นะคะเจนจะมาแนะนำ 6 แผนการเล่นแผนใหม่ประจำสัปดาห์กันค่ะ แผนแรก 3-4-3 เป็นแผนของทีมโรม่าอยู่ในลีกเซเรียอาอิตาลีค่ะ แผนที่ 2 4-2-2-2 เป็นแผนของทีมแอสตันวิลล่าอยู่ในลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษค่ะ แผนที่ 3 4-3-1-2 เป็นแผนของทีมลียงอยู่ในลีกเอิงฝรั่งเศส แผนที่ 4 3-2-3-2 เป็นแผนของทีมอาตาลันตาอยู่ในลีกเซเรียอาอิตาลีค่ะ แผนที่ 5 4-3-3 เป็นแผนของทีมมอนเตดิโอยามางาตะอยู่ในลีกเจลีก 2 ค่ะ แผนที่ 6 3-2-4-1 เป็นแผนของทีมชาติคาซัคสถานอยู่ในทวีปยุโรปค่ะ สำหรับคลิปนี้เจนก็มีข้อมูลข่าวสารมาบอกไว้เพียงเท่านี้นะคะ หากเพื่อนๆชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องแคทนิดด้วยนะคะ บ๊ายบาย